รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการ Visions of ASEAN นะครับ แน่นอนครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้าทางช่อง สาม Standard Definitions เราก็กลับมาพบกันเพื่อที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจของประชาคมอาเซียน ประชาคมของประชากร หกร้อยสิบ ล้านคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง สิบ ประเทศ และแน่นอนครับอาเซียนไม่ได้เป็นภูมิภาคซึ่ง stand alone แต่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ด้วย และหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้อาเซียนเป็นที่จับตาเป็นที่น่าสนใจของทุกๆคนใน โลกธุรกิจใบนี้ก็คือเนื่องจากในช่วงนี้กระแสที่เราเรียกว่าบูรพาภิวัตน์หรือกระแสของลมตะวันออก ซึ่งกำลังผงาดและกลายเป็นเครื่องยนต์ในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามาจาก สาม พื้นที่หลักของโลกครับ พื้นที่หนึ่งในนั้นนั่นก็คืออาเซียน อีกสองพื้นที่นั่นก็คือจีนและอินเดียทั้งอาเซียนจีนและอินเดียเป็นพันธมิตรหลักของกันและกันนะครับ เป็นประเทศคู่เจรจาหลักของกันและกัน และในขณะที่อาเซียนกับจีนก็กำลังมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนี้ วันนี้รายการของเราจะมาพูดกันถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนครับ เพราะปีนี้ปี สองพันสิบหก คือปีแห่งการเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการของอาเซียนจีนครับ และในวันนี้รายการของเราจะมาทบทวนกันครับว่าความสัมพันธ์อาเซียนจีนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อย่างเป็นทางการจนถึงณปัจจุบันปี สองพันสิบหก ที่เรามีข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน และกำลังจะเข้าสู่เฟสสองของข้อตกลงนี้ ประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าท้าทายระหว่างอาเซียนจีนมีเรื่องอะไรบ้าง อีกสักครู่มาพบกันครับ
ติดตามความเป็นไปในอาเซียน สองพันสิบหก กับ Visions of ASEAN และดรปิติ ศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
ในช่วงแรกของรายการวันนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนมีพัฒนาการกันมาอย่างไร แต่ว่าคงจะเล่าเฉพาะความสัมพันธ์ในเรื่องของเศรษฐกิจในสมัยใหม่ ก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นหลักนะครับ คงไม่ได้ย้อนความกลับไปถึงประวัติศาสตร์ ซึ่งแน่นอนอาเซียนกับจีนมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ มีความสัมพันธ์ทางสังคมวัฒนธรรมที่ต่อเนื่องยาวนานมามากกว่าหลายร้อยปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้นักธุรกิจในอาเซียนหลายๆคนก็เป็นนักธุรกิจอาเซียนเชื้อสายจีนนะครับ พวกเราเองหลายๆคนก็มีเชื้อจีนด้วยคำศัพท์คำพูดภาษาไทยหลายๆคำก็เป็นคำศัพท์หรือว่าคำพูดที่พัฒนามาจากภาษาจีนด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้พวกเราส่วนใหญ่ก็จะรู้กันแล้วแหละว่าจริงๆแล้วอาเซียนกับจีนมีความสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน แต่ถ้าพูดถึงมิติของเศรษฐกิจ ถ้าพูดถึงมิติของความร่วมมือระหว่างประเทศ จีนกับอาเซียนมีสถานะเป็น Dialogue Partners หรือว่าเป็นพันธมิตรเป็นคู่เจรจาทางการค้ากันอย่างเป็นทางการในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ เมื่ออาเซียนกับจีนมีความสัมพันธ์กัน ก็มีความสัมพันธ์ด้วยดีมาโดยตลอดครับ และความสัมพันธ์ที่ดีนี้มาจุดติดหรือว่ามาจุดประกายให้มีความแนบแน่นกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เมื่อในภูมิภาคอาเซียนของเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Asian Financial Crisis นำมาสู่การแพร่กระจายของวิกฤตเศรษฐกิจต่อเนื่องไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยในภูมิภาคอาเซียนเท่านั้น แต่จีนเกาหลี ญี่ปุ่น ก็เกิดวิกฤตทางการเงินตามไปด้วยครับ เพราะว่าตลาดเงินที่ล้มละเลระนเนื่องจากตัวเลขสถิติที่ไม่ดี เนื่องจากการควบคุมการใช้นโยบายทางการเงินที่ไม่ถูกต้องประกอบกับการเก็งกำไร แผ่กระจายและขยายผลลบไปทั่วทั้งภูมิภาคครับ ดังนั้นในเวลานั้นเอง จีนก็เข้ามาขอประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจีนครับ และการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจีนก็เกิดขึ้นในปีนั้นเอง ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ และยังขยายต่อเนื่องไปจนกลายเป็นเวทีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนบวกสาม หรือว่า asean plus สาม ซึ่งประกอบด้วยจีน เกาหลี ญี่ปุ่น รวมกับอาเซียนด้วยครับ และผลได้ที่เกิดขึ้นจากตอนนั้น นั่นก็คือ สิบสาม ประเทศ จริงๆ ตอนนั้นอาเซียนยังมี เก้า ประเทศสมาชิกกันนะครับ เพราะว่ากัมพูชาเข้ามาเป็นสมาชิกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ประเทศที่มารวมกันในตอนนั้นนั่นก็คืออาเซียน แล้วก็จีนเกาหลีญี่ปุ่น มีข้อตกลงฉบับหนึ่งขึ้นมาครับ ข้อตกลงฉบับนั้นถูกเรียกว่าความริเริ่มเชียงใหม่ หรือว่าเชียงใหม่ Initiative หรือว่า ซี เอ็ม ไอ นั่นก็คือทั้งประเทศสมาชิกวางความช่วยเหลือกันในกรณีที่ประเทศสมาชิกประเทศใดประเทศหนึ่งเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจทางการเงินครับ ประเทศสมาชิกก็จะส่งเงินมาช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะประคับประคองให้เศรษฐกิจของประเทศสมาชิกสามารถเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ และความสัมพันธ์นี้เองก็นำไปสู่กรอบข้อตกลงกรอบความร่วมมือทางการค้าอื่นๆที่ตามมาในอนาคตครับ โดยเฉพาะในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ซึ่งเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน หรือว่า ASEAN China Free Trade Agreement ACFTA เกิดขึ้นครับ ข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนเป็นข้อตกลงซึ่ง ในประเทศไทยนักธุรกิจนักลงทุนของเราใช้สิทธิประโยชน์สูงที่สุดนะครับ จากการศึกษาของคณะวิจัยจาก สถาบัน อี เรีย Economic Research Institute for ASEAN and East Asia เราพบว่าในกรณีของประเทศไทยเนี่ย ข้อตกลงการค้าเสรีที่ถูกใช้ประโยชน์ นั่นก็คือมีการไปขอใช้สิทธิ์ว่านำเข้าสินค้าส่งออกสินค้าขอให้การเก็บจัดเก็บภาษีจัดเก็บที่อัตราภาษีศุลกากร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้อตกลงการค้าเสรีที่มีการใช้สิทธิประโยชน์สูงที่สุดกลับไม่ใช่อาเซียน Free Trade Area หรือข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนนะครับ แต่ข้อตกลงที่ถูกใช้ประโยชน์มากที่สุดคือข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน หรือว่าอาเซียน China เอฟ ที เอ ครับ เพราะฉะนั้นสินค้าจากอาเซียนเองมูลค่ามหาศาลก็ถูกนำเข้าไปขายในประเทศจีน โดยอัตราภาษีศุลกากรเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันสินค้าจำนวนมากมูลค่ามหาศาลจากจีนก็เข้ามาทำการขาขายในประเทศอาเซียนโดยอัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ความสัมพันธ์ของเราระหว่างอาเซียนกับจีนก็พัฒนาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบสาม เมื่อประเทศบรูไนดารุสลามเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจีนในปี สองพันสิบสาม ที่กรุงบันดาเชรีเบกาวัน นายกรัฐมนตรีของจีน นายรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง หรือว่าพรีเมียร์หลี่เค่อเฉียง ก็นำเสนอต่อที่ประชุมครับว่าความร่วมมือระหว่างอาเซียนจีนควรจะต้องถูกนำมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มีความผูกพันกันในระดับที่ลึกซึ้งและผูกพันกันมากยิ่งขึ้นครับ เพราะแน่นอนเราเริ่มบังคับใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง หนึ่ง สองพันสอง เพราะฉะนั้นพอกำลังจะถึงปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก นอกจากประชาคมอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเกิดขึ้นอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว ข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนก็กำลังจะดำเนินมาครบ สิบห้า ปี ซึ่งน่าจะเป็นเวลาที่เรากำลังน่าจะต้องพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ACFTA หรือว่า ASEAN China Free Trade Area เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ACFTA สองจุดศูนย์ ก็เลยเกิดขึ้นครับ โดยกรอบความร่วมมือนี้วางอยู่บนแนวคิดที่เราเรียกว่า สองบวกเจ็ด ครับ สองบวกเจ็ด ก็คือ นโยบายที่พูดถึงเรื่องของการเพิ่มความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และก็เพื่อสร้างพื้นฐานแห่งการพัฒนาร่วมมือที่แข็งแกร่ง ทุกฝ่ายต้องเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ฉันเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรกัน อันนี้คือหนึ่งในสองประเด็นแรก ประเด็นที่สองที่ถือเป็นไอเดียหลักหรือว่าเป็นใจความหลักที่ผู้นำจีนเสนอเพื่อสร้างความร่วมมือกับอาเซียนด้วย นั่นก็คือพูดถึงเรื่องของการมุ่งพัฒนาเศรษฐกิจ ขยายการเอื้อประโยชน์แก่กันและได้รับชัยชนะร่วมกันที่มากขึ้น ในภาษาอังกฤษนิยมใช้คำว่า mutual benefit นะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบความร่วมมือ สองบวกเจ็ด สอง ข้อ ข้อแรกก็คือเราต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีระหว่างกัน ข้อที่สองก็คือเราจะแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า mutual benefit ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ในขณะที่บวกเจ็ดก็พูดถึงเรื่องของกรอบสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปในอนาคตอีกเจ็ดด้าน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีน โดยบวกเจ็ดที่ผมกำลังจะพูดถึงเริ่มต้นจากประเด็นแรกนั่นก็คือเริ่มการเจรจาเกี่ยวกับการยกระดับเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนให้สูงขึ้นหรือว่าให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น โดยมีการกำหนดเป้าหมายด้วยนะครับว่ายอดมูลค่าการค้าของทั้งสองฝ่าย นั่นก็คือจีนกับอาเซียนจะต้องพัฒนาไปถึง หนึ่ง ล้านล้านหรือว่า one trillion ยู เอส dollars ดอลลาร์สหรัฐให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือในอีก สี่ถึงห้า ปีต่อจากนี้นะครับ ให้ประเทศอาเซียนได้รับผลประโยชน์จากความเป็นหนึ่งเดียวกันทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาเศรษฐกิจของจีน นั่นก็คือใช้ประโยชน์จาก aec และใช้ประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจของจีนก็ดำเนินต่อไปให้ได้ดียิ่งขึ้น โดยจีนมองว่าในอนาคตจีนจะเปิดตลาดสินค้าจากอาเซียนมากยิ่งขึ้น และจีนมองว่าจีนจะมีการนำเข้าสินค้าจากอาเซียนสูงถึงมูลค่า สาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก แปด ปีข้างหน้า พร้อมกับจีนมองว่าจะขยายการลงทุนเข้ามาในอาเซียนอีกมูลค่าประมาณสัก หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในอนาคต ประเด็นต่อมานะครับภายใต้บวกเจ็ดนั่นก็คือพูดถึงเรื่องของการเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แน่นอนครับ ตอนนี้เรากำลังได้ยินเยอะนะครับในเรื่องของโครงการที่เราเรียกว่า อีใต้อีลู่หรือว่า หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า Belt and Road Initiative นั่นก็คือเมกะโปรเจกต์ขนาดยักษ์ของจีนนะครับในการที่จะเชื่อมโยงจีนโดยการคมนาคมขนส่งทางบก ที่เราเรียกว่าเส้นทางสายไหม ทางพื้นภาคพื้นภูมิภาค และอีกตอนหนึ่งก็คือ Maritime Silk Road หรือว่าเส้นทางสายไหมทางทะเล ซึ่งในกรณีของ Maritime Silk Road โครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นระบบถนน ระบบราง ระบบท่าเรือ ระบบการขนส่งทางน้ำซึ่งจะเชื่อมโยงจีนกับการค้าขายทางทะเล ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับเมนแลนด์อาเซียน หรือว่าอาเซียนบนแผ่นดินใหญ่ ในเรื่องของการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างแน่นอน ความร่วมมือด้านที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการกระชับความร่วมมือทางด้านการเงิน การเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการรับมือกับความเสี่ยงทางด้านการเงินของภูมิภาค เพราะแน่นอนครับเมื่อการค้าเปิดเสรีมากยิ่งขึ้น การลงทุนเปิดเสรีมากยิ่งขึ้น เงินหรือสภาพคล่องคือตัวที่จะเสริมและทำให้กลไกเหล่านี้สามารถที่จะวิ่งและเดินหน้าไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น แต่แน่นอนปริมาณการโอนเงิน ปริมาณการเคลื่อนย้ายเงินทุนที่เพิ่มมากขึ้น ก็นำมาซึ่งความเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นอาเซียนกับจีนก็จะต้องแสวงหาความความร่วมมือที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ให้พัฒนาต่อเนื่องจากสิ่งที่ผมพูดไว้ตอนต้น นั่นก็คือความริเริ่มเชียงใหม่หรือว่า ซี เอ็ม ไอ สำหรับประเด็นที่ ห้า หก และ เจ็ด เรากลับมาพบกันในเบรกหน้าครับ
ติดตามความเป็นไปในอาเซียน สองพันสิบหก กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติ ศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
สำหรับเบรกที่แล้วผมพูดเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับจีนที่จะพัฒนาต่อไปหลังปี สองพันสิบห้า หลังปี สองพันสิบหก จะอยู่ภายใต้กรอบที่เรียกว่า สองบวกเจ็ด สอง ก็คือเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และเราจะมีผลประโยชน์ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ในขณะที่บวกเจ็ด ผมไล่มาเรื่อยๆจากการเพิ่มมูลค่าการค้า การร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเพิ่มมูลค่าการลงทุน ต่อมาจนถึงเรื่องของความร่วมมือทางด้านการเงินสำหรับประเด็นที่ห้านั่นก็คือจีนกับอาเซียนมองว่าจีนจะส่งเสริมความร่วมมือทางทะเลกับอาเซียนอย่างสม่ำเสมอ ตรงนี้ถือเป็นประเด็นอ่อนไหวด้วยนะครับ เพราะว่าทะเลจีนใต้ เป็นประเด็นซึ่งตอนนี้อาเซียนกับจีนกำลังมีข้อพิพาทกันอยู่ แน่นอนครับเรากำลังพูดถึงเขตเศรษฐกิจต่างๆซึ่งอาจจะมีความทับซ้อนเหลื่อมล้ำกันเพราะว่าในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของเวียดนามของฟิลิปปินส์ก็มีพื้นที่ไปทับซ้อนกับเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือว่า Exclusive Economic Zone ของจีนในขณะเดียวกันก็มีหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายทางอากาศที่เราเห็นนะครับว่าในพื้นที่ที่เป็นทะเลจีนใต้นั้นมีการขยายพื้นที่ของเกาะเล็กเกาะน้อยมากยิ่งขึ้นทางจีนอ้างเหตุผลว่านี่คือเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายคนในการเคลื่อนย้ายสินค้าในการทำพาณิชย์นาวีในการทำประมงเพราะฉะนั้น Facility เหล่านี้จะสร้างผลประโยชน์ร่วมกันในทะเลจีนใต้แต่สำหรับเวียดนามสำหรับฟิลิปปินส์เขาไม่ได้มองแบบนั้นครับเขามองว่านี่คือการคุกคามอำนาจอธิปไตยเพราะพื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่เพราะพื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ซึ่งทั้งจีนและเวียดนามต่างคนก็ต่างอ้างสิทธิ์อยู่และจีนมีความชอบธรรมอย่างไรในการที่จะเข้ามาสร้างเกาะเทียมหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ตรงนี้เป็นประเด็นอ่อนไหวที่ทำให้ความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียนอยู่ในภาวะที่หลายๆท่านที่เป็นผู้ที่สังเกตการณ์ทางด้านประเด็นความมั่นคงมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอาเซียนมิตินี้คือมิติที่มีความสัมพันธ์ที่ตกต่ำมากที่สุดเพราะฉะนั้นจีนก็มองด้วยนะครับว่าจีนอยากจะขอจัดตั้งกองทุนความร่วมมือทางทะเลซึ่งมีมูลค่าประมาณสัก สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลหาวิธีการที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันในทะเลจีนใต้ประเด็นที่หกนะครับภายใต้กรอบความร่วมมือสองบวกเจ็ดระหว่างอาเซียนกับจีนก็คือพูดถึงเรื่องของการกระชับความร่วมมือด้านความมั่นคงครับเวลาเราพูดถึงความมั่นคงณปัจจุบันต้องแยกเป็นความมั่นคงที่เรียกว่า traditional securities กับ non traditional security นะครับภัยความมั่นคงรูปแบบเดิมและภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่แน่นอนครับภัยความมั่นคงรูปแบบเดิมในอดีตเราพูดถึงเรื่องของ การที่แต่ละประเทศอาจจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองความแตกต่างกันในเรื่องของระบอบเศรษฐกิจแต่ณปัจจุบันภัยความมั่นคงรูปแบบเดิมอาจจะไม่สำคัญเท่ากับภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ๆครับภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ๆเราพูดถึงภัยความมั่นคงทางอาหารภัยความมั่นคงทางพลังงานภัยความมั่นคงในกรณีที่เราจะต้องบริหารจัดการเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือแม้แต่ภัยความมั่นคงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความแตกต่างทางความคิดความแตกต่างกันทางสังคมวัฒนธรรมและนำไปสู่ภัยผู้ก่อการร้ายประเด็นที่เจ็ดนะครับเราพูดถึงเรื่องของการกระชับพูดถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งซึ่งจะสร้างความเข้าใจระหว่างคนในสองพื้นที่นี้ให้มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเรื่องของ people to people connectivities หรือว่าความร่วมมือระหว่าง คนในสองพื้นที่นั่นคืออาเซียนแล้วก็จีนให้มีความเข้าใจให้มีความ ไว้ใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ถูกวางกรอบไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม พอถึงปี สองพันสิบสี่ นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงก็เข้ามาพูดในที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจีนเมื่อเมียนมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งในกรุงเนปิดอร์นะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนถึงปี สองพันสิบห้า เนี่ย จีนถือว่านี่คือความสัมพันธ์ในในสองทศวรรษแรกใน ยี่สิบห้า ปีแรกที่เขาเรียกว่า Golden Decade เพราะฉะนั้นหลังปี สองพันสิบห้า หลังปี สองพันสิบหก เป็นต้นไปเมื่อครบ ยี่สิบห้า ปีไปแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนกำลังจะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Diamond Decade เพราะฉะนั้นเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เป็นทศวรรษแห่งเพชรซึ่งแน่นอนครับจะมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นและจะมีความผูกพันกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังยืนยันเรื่องของความผูกพันในเรื่องของสองบวกเจ็ดต่อด้วย เพราะจีนเองก็มองอาเซียนเป็นพันธมิตรหลักนะครับเนื่องจากณปัจจุบันสถานการณ์ในจีนก็กำลังเข้าสู่ยุคที่เขาเรียกกันว่า new normal ด้วยเพราะการขยายตัวของจีนที่ขยายตัวเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในอดีตมันมาสิ้นสุดลงเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับหลังปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนค่อนข้างจะชะลอตัวลงการชะลอตัวลงของการเจริญเติบโตของจีนแบบนี้จีนเรียกสถานการณ์นี้ว่า new normal ครับหรือว่าเป็นความปกติรูปแบบใหม่ในเรื่องของเศรษฐกิจจีน แต่ความปกติรูปแบบใหม่ของจีนน่าจะนำมาสู่การปฏิรูประบบเศรษฐกิจภายในประเทศจีนด้วยการปฏิรูประบบเศรษฐกิจภายในประเทศจีนนั่นก็คือจีนพยายามที่จะพึ่งพาภาคส่งออกภาคนำเข้าให้ลดลงจีนพยายามที่จะพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศให้สูงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความร่วมมือของอาเซียนกับจีนนอกจากจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายอาเซียนแล้วด้วยการขยายตัวของจีนที่น่าจะพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นในทศวรรษหน้าน่าจะทำให้อาเซียนกับจีนสามารถพัฒนาร่วมกันไปในลักษณะของวินวินหรือว่าได้ประโยชน์ร่วมกันได้ครับในขณะเดียวกันประเทศไทยเราเองด้วยทำเลที่ตั้งซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างจีนกับ mainland อาเซียนและรวมไปจนถึง maritime อาเซียนนั่นก็คือเราเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับระหว่างจีนกับภูมิภาคอาเซียนบนบกนั่นก็คือเมียนมาสปปลาวกัมพูชาเวียดนามและภูมิภาคอาเซียนในน้ำนั่นก็คือมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไนน่าจะทำให้ประเทศไทยได้แต้มต่อในการที่จะขยายตัวไปพร้อมๆกับการที่เศรษฐกิจจีนจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ วันนี้เวลาของรายการ Visions of ASEAN หมดลงแล้วครับพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ผมปิติ ศรีแสงนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ